นี่ ไอ้จ๋า ไอ้ยา ไอ้จ๋า ไอ้จ๋า
เอ้ย ทีมว่างหนึ่งพี่
คุยอะไรสัตว์ วัดปะล่ะ วัดปะล่ะ
ดูแม่งดิเต้นดิ ไม่ได้คนตีแต่มันฟังเสียงหลบอะ แรงแรงวงแรงวงแรง ติดบันได เฮ้ยนัดเดียวนัดเดียว เชี่ยติดไม้
Yes.
คาสองนัดไม่ตาย
สามบอส
อีกนัดหนึ่งโดนมา
ไปหนึ่งครับ
เดี๋ยวมาร์คตัวแล้ว
ง่ายสุด ยิงพี่นันทิ้ง
ไอ้หน้ากากนะเอ้ยกูตายกูตายกูตาย โอ้กูไม่ตายเออ ปั๊มยาก็ได้
เฮ้ยมีรถตามหลังเรา
เดี๋ยวมาร์คคือ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หมดเลยว่ะ ไอ้เชี่ย ไม่ลงด้วย
ข้างหลังเราก็มีนะ ทิศ210 SW
ตายแล้ว
ระวังระวังระวัง มีตัวหนึ่งนะมีอีกนะมีอีกนะ
ตาย
ชิมันก็แจมกูจังเลย
โอ้ว่ะ
หมดเลยอ่ะไม่มีแล้วอ่ะ อ๋อมีที่ตัวมีที่ตัว
เจอตัวน้องละ
เพื่อนมันช่วยอยู่
โอ้ยมึงจะเสือกทำคุยเนี่ย
โอ้ โอ้เหี้ยซ้ำซ้ำ โดนซ้ำโดนซ้ำ
ตายตาย
เอ้ย
โอ้ย นี่ติดหมดเลยอ่ะ
ชิบหายแล้วเพื่อนกูลืมดู
โอ้โห
เรียบร้อยแม่งตายหมด
แตกไปดิ
น็อกหนึ่ง
ผมล็อกไปอีกหนึ่ง
ตรงไหนยิงผมวะ
อยู่ตัวอยู่หลังต้นไม้หลังต้นไม้
รถทำอะไรอ่ะ รถมันเจ็บมาก
ตายหมด
เออ โดนแล้วนะ
ตายตัว
ประตูออกมันอยู่ข้างหลังผมเลยวะเดี๋ยวโดน
ปั๊บปั๊บปั๊บ ล้มหนึ่งใจเย็นใจเย็นใจเย็นแป๊บนึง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  ตามมาดิตามมาดิพร้อมเปล่าพร้อมเปล่าพร้อมเปล่า
มาดิ พร้อม
ไป
เดี๋ยวเกาะให้ผมไหมเนี่ยเข้าไปดูก่อน
เดี๋ยวแทบอ๋อ
ค่อยหาได้พี่ช่างมันเถอะเกาะไม่สำคัญมากหรอก พี่ล้มเอ้า
อืม
อุ้ย
ว่าแล้ว
ชิบหาย
อุ้ย
ว่าแล้ว
ละ
อ่ะ
ไอ้เชยล้มสองรอบแล้วด้วย
โทษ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 
สัตว์
กระทะโบกหน้าเลย
ว่าแล้ว
ไอ้เหี้ยมี first aid ปะ
ผมดูทางโกดังให้อยู่
ขึ้นชั้นสองเออเดี๋ยวขึ้นชั้นสองประเด็นเนี่ย
ผมไม่มีระเบิด
น้อมหนึ่ง ตามหน่อย
ระวัง ระวังทางโกดังหน่อย แต่ไม่ยังไม่เจอนะ
ตามหน่อย
เฮ้ยช่องนี่ไง นั่นไง
ฮะ
ตายหนึ่ง
ว่าแล้วห้องล่าง
ดูตรงไหน
ห้องล่าง
ล็อก
ห้องบนสุดห้องบนสุด
เหลือกี่ตัววะเนี่ย
รอระเบียงเคลียร์บนบ้านชั้นสามตัวหนึ่ง บนหัวกูชั้นสาม
ไม่ได้ตามไปนะไม่ได้ตามขึ้นไปไม่ได้ตามขึ้นไป
ตายสองเหลืออีกตัวหนึ่งบน
ระเบิด
ปาไป
น็อก ตาย
ไปหาตัวสไนก่อน
เออมึงต้องฆ่าสไนบอสเดี๋ยวกูจัดตรงนี้ให้
อย่ายิงดุเหลือเกิน
มันลงไปข้างล่างได้นี่ใช่ไหม
ตาย
มีตัวนึงยังไม่ดาวนะ
สองตัวมั้ง
ดาวหนึ่ง
เหลือตัว
เจ็บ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 
โดน
ยิงตูดแม่ง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เฮ้ยทางเข้าฝั่งนู้นลงไปตัวหนึ่งพี่กิน
เออพี่เจอแล้ว ได้ยินเสียงแล้ว
มีตัวนึงอยู่บนหลังคา พี่กินลงมาอีกลงมาอีกตัวนึง
เจ็บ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 ยืนเจ็บ
ตาย
เราไม่ช่วย
อีกตัวไม่รู้ ข้างล่างกูกำลังวิ่งขึ้นมาหากู ตาย
หมดยัง
อีกตัวไม่รู้อีกตัวไม่รู้เหลืออีกตัวนึง
เดี๋ยวใครยิงกูเนี่ยข้างบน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 
เฮ้ยบอส
พี่
ไหนไหนอยากยิงบ้าง
โรทำเรา รถวิ่งตามใครวะ
ไม่รู้สักตัวหนึ่งอะหายไปไหนแล้วไม่รู้
อ๋ออยู่นี่
เรียบร้อยน็อกสองตายหมด
No!